สุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพระยมว่าไงก็คงลงไปนรกโลกันนะเซ่
ยิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
ไอ้ยายม
ส่วน นางนี่เป็นใคร
นางสาวพงใสขาวสะอาดอายุ ยี่สิบ ปี เดินตกท่อทับแมงสาบแบนแต่แต่
เอามันไปลงนรกขุมที่แปดร้อยแปดสิบแปด
ครับท่าน ขาวสวยหน้าเจงเนี่ย ผมว่าน่าเก็บไว้ทำเมียครับ
เจ้าไปทำอะไรมาใหญ่จึงสาวแหน
ขาวแท้ครับท่าน
เออขาวแท้
อ๋อหนูใช้สิ่งนี้ค่ะ นี่ WOW Collagen ผลิตภัณฑ์สำหรับคนอยากขาวดูแลผิวลดเลือนริ้วรอยให้กระจ่างใสที่สำคัญนะคะสามารถเปลี่ยนคนผิวคล้ำให้ขาวได้ง่ายๆภายในห้า
ไร้สาระเจ้าอะไรของเจ้ามาพูดจับนางนี่ไปลงนรกขุมที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วกับชั่วกัน ครับ ส่วน หมอนี่เป็นใคร
แหม กินไม่แบ่งเลยนะท่าน
ขาวยันชาติหน้าได้แล้ววันนี้ด้วย WOW Collagen
ดำ คอลลาเจน ดำ
คอลลาเจน คอลลาเจน เอากินดำ เครียด